ากมีขาเรียวสวยแบบซูเปอร์โมเดลใช่ไหมเราจะช่วยเพื่อนๆเองค่ะ คลิปนี้เราออกแบบท่าบริหารขาท่าง่ายทำได้ทุกคน คนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายก็ทำได้นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการ lean ไขมันที่ขากำจัดเซลลูไลท์ผู้หญิงก็จะได้ขาเรียวยาว ผู้ชายก็จะได้ขา lean firm และไม่ต้องกังวลนะคะว่าการบริหารขาจะทำให้น่องปูด เราเองก็เคยเข้าใจค่ะว่าตัวเองขาใหญ่มีน่อง เป็นความคิดที่ผิดมาตลอดค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ขาหรือบริหารขาหนักมากๆ พร้อมใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไป เราจะสามารถลีนไขมันออกแล้วทำให้ขาดูเรียวเล็กและดูยาวขึ้นได้ค่ะ และถ้าใครเพิ่งเคยดูวิดีโอของเรานะคะ เราชื่อต้าค่ะ ยินดีต้อนรับ เราตั้งใจทำช่องนี้ให้เป็น community ที่รวมท่าบริหารความรู้ในการออกกำลังกาย และการปั้นหุ่นให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ฟรี ดังนั้นช่องนี้เราจะถอดแบบท่าเคล็ดลับต่างๆ ที่เราใช้จริง เห็นผลจริงกับตัวเรานะคะ ให้เพื่อนๆทั้งหมดเลย คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วค่ะว่าจะให้โอกาส community เล็กๆ นี้ได้เติบโตขึ้นหรือเปล่า กดไลค์คอมเมนต์จะช่วยสนับสนุนให้เราทำวิดีโอที่มีคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อไป กดติดตามพร้อมกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ reminder ส่วนตัว เป็นอีกหนึ่งทิปที่เราใช้ในการ remind ตัวเองให้มาออกกำลังกายค่ะ และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆทำตามวิดีโอนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์แชร์ให้กับคนที่เขาต้องการด้วยนะคะ เพราะว่า sharing is caring ไปเอาขาสวยๆแบบซูเปอร์โมเดลกันเถอะค่ะ
คลิปนี้เราจะทำท่าลีนขาเรียวกัน 5 ท่า 2 เซตต่อเนื่องนะคะ เป็นช่วงออกกำลังกาย 4 ช่วงนะ ช่วงละ 40 วิ โดยที่เราจะทำด้านซ้ายก่อน 2 ท่า แล้วไปด้านขวา 2 ท่านั่นเอง จากนั้นจะพัก 10 วิค่ะ เรียงพิเศษหน่อย ฟังเสียงเราหรือดูหน้าจอให้ดีนะ เริ่มท่าแรกกันเลย Upper Leg Circle ด้านซ้ายก่อน นอนตะแคงวนขาเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาก่อนครึ่งแรก แล้วจะวนกลับทวนเข็มนาฬิกานะคะ หายใจเข้าออกปกติไม่กลั้นหายใจ โอเค กลับทวนเข็มนาฬิกาค่ะ พยายามยึดตัวกับพื้นไว้ให้แน่นค่ะ ไม่สั่นไปมา เราจะไปต่อด้วยท่า knee touch extension นะคะ ขาซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ที่เดิมเลย เราจะดึงขาด้านซ้ายมาแตะพื้นด้านหน้าแบบนี้ แล้วเหยียดออกไปด้านหลังตามตัวอย่างนะคะ หายใจออกจังหวะเหยียดขาออกไปค่ะ
กำลังชาๆพอดีเลยใช่ไหม
ต่อไปเราจะพลิกไปทำด้านขวาค่ะทั้ง2ท่าเลย upper leg circle ก่อน ตามเข็มนาฬิกา 20 วินะ เดี๋ยวเราจะบอกให้ทวนเข็มค่ะ พลิกตัวแล้วทำทันทีเลยค่ะ ขาไม่ตกนะคะ นึกโฟกัสถึงขาอยู่ตลอด ตรงที่รู้สึกชาๆนั่นแหละค่ะ วันนี้เราได้ตั้งแต่ต้นขาส่วนบนๆนะคะ ลงไปตลอดขาเลย หมุนกลับทวนเข็มค่ะ ยังอยู่ที่ด้านขวานะคะ ต่อไปเราจะทำท่านี้ touch extension นะคะ จบท่านี้แล้วเราจะพัก 10 วิค่ะ คว่ำตัวลงเตรียมตัวเลยค่ะ ต่อไปเป็นท่าเรนโบว์นะคะ ด้านซ้ายก่อน เหยียดขาออกไปวาดขาเหมือนสายรุ้งเลยค่ะ พยายามไม่บิดลำตัวไม่แอนหลัง จังหวะยกขาหายใจออกแล้วเข้าสลับกันไปค่ะ ท่านี้จะโดนไปจนถึงต้นขาก้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าก้นเรากระชับขึ้นไป สะโพกเรากระชับเข้ามาจะช่วยโปรโมทให้ขาเราดูยาวขึ้นนั่นเอง ต่อไปเราจะทำท่า ankle leg raise นะคะ เราจะเตะขาออกไปด้านข้าง เป็นมุมแบบตัวอย่างนะคะ ยังอยู่ที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะ ต่อเลย นึกโฟกัสถึงกล้ามเนื้อที่เราออกอยู่ตลอดเวลา หายใจออกจังหวะที่เราออกแรงนะ อย่างท่านี้ก็เป็นจังหวะที่เรายกเตะขาขึ้นไปค่ะ เราจะสลับไปด้านขวาบ้างค่ะ 2 ท่าต่อเนื่อง Rainbow แล้วก็ Ankle Leg Raise นะคะ นึกโฟกัสกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลาไม่กั้นหายใจด้วย และย้ำอีกทีสำหรับ 2 ท่านี้นะคะ ระวังไม่บิดตัวไม่แอนหลังจนเกินไปนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังตามมา ต่อไป Ankle Leg Raise นะคะ ยกเตะขาขึ้นไปด้านข้างพร้อมหายใจออก สู้ๆค่ะ ยิ่งเรารู้สึกตึงก็นั่นแหละค่ะ ขาเรากำลังเบิร์นนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ขออีกแค่1ครั้งแล้วหยุดนานหน่อยได้ค่ะ เราจะบอกเสมอเลยสำหรับมือใหม่อย่าฝืนจนเกินไปนะคะ หยุดพักก่อนเป็นเรื่องปกติ ทุกคนก็ผ่านจุดนั้นกันมาทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นเราจะทนได้มากขึ้นค่ะ นี่เก่งมากเลยนะคะ เราจะไปต่อที่2ท่าสุดท้ายของเซตแล้ว ข้างซ้ายก่อนแล้วค่อยไปขวาค่ะ Side Lying Rainbow นะคะ นอนตะแคงแล้วเราจะทำขาด้านซ้ายวาดเป็นสายรุ้งเลยค่ะ สวยๆนะ เห็นไหมท่าง่ายๆ ก็ลีนขาสวยให้เราได้ค่ะ ต่อด้วย Side Lying Leg Lift นะคะ ข้างซ้ายเหมือนเดิมเราจะยกขาขึ้นไปค่ะ อดทนอีกนิดนึงค่ะ ขายิ่งตึง เรากำลังเบิร์นไขมันออกนะ นึกถึงขาสวยๆที่เราต้องการไว้ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเราจะสลับไปด้านขวาบ้าง พลิกตัวกลับแล้วต่อเลย Side Lying Rainbow นะคะ อยู่ด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราจะทำ leg lift นะ ยกขาขึ้นค่ะ หายใจออกจังหวะที่เรายกขาขึ้น หรือจังหวะที่เราออกแรงนะ Upper leg circle ด้านขวานะคะ ถ้าใครยังไม่มีรูปขาสวยๆ หุ่นสวยๆ ติดไว้ที่บ้านรีบไปหาเลยนะคะ หรือจะเป็นรูปดาราโมเดลที่เราชอบก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับสมองของเรานะคะ ตอนนี้เรา work กับทาง physical ร่างกายของเรา แล้วอีกส่วนหนึ่งคือเราต้องทำงานกับทางสมองเราด้วยนะคะ ดังนั้นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะให้เพื่อนๆวันนี้นะคะ คือทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเต็มไปด้วยเป้าหมายที่เราอยากได้ และเต็มไปด้วยบรรยากาศของการออกกำลังกายค่ะ ได้เวลาหมุนกลับด้านค่ะ พยายามยึดตัวให้ติดกับพื้นไว้นะคะ อย่าเขย่าเกินไปค่ะ Knee touch extension ต่อเลยค่ะ แตะแล้วเตะพร้อมหายใจออก พัก 10 วิแล้วคว่ำตัวลงทำท่าเรนโบว์ด้านซ้ายก่อนนะคะ ไม่บิดไม่สะบัดไม่แอ่นหลัง Next ankle leg raise เตะขาเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายค่ะ เห็นไหมคะ คลิปนี้ทั้งคลิปเราพาทำช้าๆแบบโฟกัสเลยนะ เรา weight training กันอยู่ค่ะ เราไม่ได้ cardio เนอะ นึกโฟกัสถึงกล้ามเนื้อที่เราอยากได้มากๆค่ะ เราจะสลับไปเรนโบว์ด้านขวาแล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ ใกล้จบเซตแล้วนะคะ ต่อไปเป็น Ankle Leg Raise เตะขาเฉียงด้านขวาค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ใครอยู่มาจนถึงตอนนี้เราเหลือแค่ 2 ท่าสุดท้ายข้างซ้ายข้างขวาเท่านั้น เตรียมตัว Side Lying Rainbow นะคะ วาดขาด้านซ้ายเป็น Rainbow เป็นสายรุ้งค่ะ ต่อข้างเดิม Side Lying Leg Lift นะคะ ยกขาขึ้นไปพร้อมหายใจออกค่ะ เราจะทำ Side Lying Rainbow ด้านขวานะ สลับข้างแล้วต่อเลย อีกแค่1นาทีเท่านั้นค่ะ อยู่มาถึงตรงนี้แล้วอยู่กันต่อให้จบนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ Side Lying Leg Lift นะคะ ยกขาขึ้นค่ะด้านขวา รู้สึกเบิร์นมากๆเลยใช่ไหม ขาเราจะเรียว ขาเราจะยาวเล็กลงค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีขา healthy เหมือนซูเปอร์โมเดลนะคะ เราแนะนำให้ทำคลิปนี้คู่กับคลิปที่ช่วยโทนกล้ามเนื้อขึ้นมาอีกนิดค่ะ ขาจะได้ดูเซ็กซี่ healthy เหมือนกับซูเปอร์โมเดลเลย 15 วิสุดท้ายแล้ว จบอีกหนึ่งคลิปแล้วยินดีและขอชื่นชมด้วยนะคะไหนลองลุกขึ้นแล้วก็เช็คขาตัวเองสิคะว่ายังอยู่หรือเปล่า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งนะคะ สร้างบรรยากาศให้เต็มไปด้วยการออกกำลังกาย ให้ YouTube คอยเตือนเพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยกัน และถ้ามีเวลาลองเช็คคลิปแนะนำหน้าจอดู เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ